สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ นี่นะคะโอ้โห เรากำลังรดน้ำ นี่นะคะ เรารดน้ำนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี จะอมขึ้นแล้วนะคะ เอฟ ซี แตกยอดมาก อืม นี่นะคะต้นไม้ของ คุณช่าง งามเลยนะคะ เอฟ ซี ใส่ใจรดน้ำพรวนดิน ที่เราปลูกนะคะนี่ นะคะ เราก็ได้กิน ดาด้าทำไมไม่เก็บฟักทองลูกนี้ไปเนาะ แตกแล้วผักเน่าของเรา นี่นะคะมะเขือกำลังแตก ฟักทองก็กำลังมีดอกนะคะ เราไม่ได้กินลูกเรากินฝักก็ยังดีเรากินอ่า ยอดก็ยังดีนะคะตีนะ วู้เนี่ยนะคะงามมากเลยนะคะ กำลังแตกเลยนะคะสิ นี่ นะคะอีกประมาณสองสามวันก็จะได้ทานแล้วนะคะสินะ กำลังออกดอกออก เรารดน้ำใส่ใจทุกหย่อมหญ้านะคะแล้วเราจะได้ ผัก ปลอดสารพิษนะคะ ดอกไม้ฝรั่งก็ เพาะไว้นะคะแล้วเราก็จะเอามาลงดินแถวนี้นะ นี่นะคะ ผักเน่าของเรา กำลังแตกเยอะเลยนะคะคุณ เรามาลุ้นกอไผ่กอนี้ มาทางนี้เอาอีกแล้วเริ่มปฏิบัติงานอีกแล้วเพิ่มไปอีกหนึ่งแปลง จะเป็นหัวอะไรก็ไม่รู้หอมแบบนี้เหรอย่า
หอมแบบนี้ป้าดาบอกว่าหวานหวานเลยหวาน ก็เลยจะลองดู
<laughs> ก็เลยจะหวานเลยเหมือนกันนะ
หวานเลย
อืม ก็เลยจะหวานเลย นี่ค่ะ นะคะคลิปนี้ก็ อยู่สวนผักเหมือนเดิมก่อนจะลงไปก็ต้องให้ได้หนึ่งคลิปก่อนนะคะ เอฟ ซี ก็ ฝากไปดูให้ด้วยนะคะ เอฟ ซี รดน้ำด้านบนเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เรามาอยู่ที่แป้งผัก ฝั่งนี้ก็แตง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  มาแล้วสปรินเตอร์ นี่นะคะ มาแล้ว นี่นะคะคือ นี่นะคะ เราต้องทิ้งไว้แบบ แปลงผักแบบของ ของสาวปุ๊อะย่าต้องมีน้ำหมกขนาดนั้น <laughs> ต้องให้น้ำเยอะขนาดนั้น
ไม่เหมือนไม่พอน้ำ
ปลามันไม่เน่าย่า
วางมันไม่น่า น้ำมันไม่พอ
วิธีทำเห็ดฟางนะคะ เราต้องจุ่มน้ำ ลดให้มัน เน่านะคะ ต้องรดแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน นี่นะคะ นี่ก็เป็นสวนข้าวโพดของลุงหวัง วันนี้ลุงหวังทำไมยังไม่ตื่นมิชลิต หรือลุงหวังไปรดน้ำต้นไม้ นี่นะคะพี่ ดูดิ ข้าวโพดอะไรขึ้นโหถั่วฝักยงถั่วฝักยาวของดาด้า เต็มไปหมดเลยนะคะพี่ ทุ่งนานี่เป็นของดาด้านะคะพี่ โอ้โห บวบ ขึ้นเต็มเลยนะคะพี่ทั้งบวบ มีทุกอย่างนะคะนี่ นะคะ โอ้โห นี่คืออะไร นี่นะออกดอกแล้วผักกระดา นี่คือประกาศ หิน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  ประกาศหิน ออกดอกแล้วนี่คือผักชีลาว อู้ มีน้องๆเห็ดขึ้นมาด้วยนะคะพี่ ไม่รู้เห็ดอะไร ฝั่งโน้นหญ้าก็ทำ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่ น้ำน้ำ นี่นะคะ ออกดอกหมดแล้วค่ะทักซี่ ก็คลิปนี้ประกาศดอกออกดอกแล้วนะคะแต่เรา ชวนแม่ดา เก็บไปแกงส้มนะคะทีนี้มัน ใหญ่แล้วนะคะมันใหญ่แล้ว คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ